ดีค่ะทุกคนเจอกับพี่ June นะคะ วันนี้นะคะมาทานปลาทอดกันค่ะ ปลาทอดกับข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มีกากหมูด้วยนะคะพี่ June สั่งกากหมูมาด้วยนะคะเคี้ยวกรอบๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ กากหมูปลาทอดนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว พี่ June รีบถ่ายนะคะ คลิปนี้นะคะบนเกาะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีฝนตกนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกปลาร้าสับค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ปลาทอดนะคะ ทุกคนตัวใหญ่นะคะ พี่ June สั่งไซส์ไซส์ L มานะคะ น้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ สั่งตัวเดียวกินได้สองมื้อเลยนะคะ มันตัวใหญ่มากพี่ June ขี้เกียจสั่งตัวเล็กนะคะ ถ้าสั่งตัวเล็ก เก็บไว้แล้วก็มากินอีกครั้งหนึ่ง มาอุ่นก็ได้ สั่งตัวโตดีกว่า เนื้อเยอะกินคุ้มกว่า จิ้มปลาร้าบองหน่อย ทุกคนปลาร้าบอง กระเทียมกระเทียมเจียวนะคะอยู่ในตัวปลา อร่อยมาก เผ็ดนะคะทุกคน ปลาร้าเผ็ด ปลาร้าบอง พี่จูนกินน้ำปลาร้าบองก็ต้องกินน้ำคนน้ำเผ็ด น้ำจิ้มแจ่วด้วย กระเทียมอยู่ในตัวปลาค่ะ เอามาโรยกับข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะคลิปนี้นะคะอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีค่ะ ข้างนอกฝนตกนะคะ ลมแรง ทำให้บนเกาะอินเทอร์เน็ตไม่ดีทั้งวันเลยค่ะอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะว่าพี่จูนเอาอะไรมาทานนะคะ สำหรับ คลิป สวัสดีค่ะ